แหม อา มา เราก็คุยกับคนอื่นเยอะ เราก็ต้องเจริญธรรมซึ่งกันและกันบ้างนะ เพื่อที่เราจะได้ จะได้ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย เราก็ต้องการที่จะสื่อสารมากกว่านะว่า สิ่งที่เราทำเป็นยังไง แต่ละฝ่าย แต่ละฝ่ายทำอะไร รับผิดชอบอะไรบ้าง อย่างน้อย ๆ เนี่ย เอ่อ พ่อแม่พี่น้องเราเอง หรือว่าญาติธรรม หรือว่ากลุ่มที่มาชุมนุมเขาจะได้รู้ อ๋อ รู้จักพวกเรามากขึ้นนะคะ เผื่อเขาต้องการความช่วยเหลือใด ๆ เขาจะได้รู้ เออ อ้อ มาหาพี่คนนี้ได้นะ เขาอยากจะพูดเรื่องอะไร ไม่ใช่ว่าพวกเราเองอยากจะมาบอกคนว่าเราทำอะไร ใช่ไหมคะ เราต้องการ คือเขาเรียกอะไรอะ ให้ ให้ทุกคนได้รู้จัก เพื่อที่เวลาเขามีปัญหาหรืออะไรก็จะมาหาพวกเราได้นะคะ อายุ้ยก็ทำสื่อมาโดยตรงหรือว่าทำอย่างอื่นมาก่อนคะ
ค่ะ เจริญธรรมค่ะ
สวัสดีเจริญธรรมค่ะ อาถือเลยได้ค่ะ
ไปเจอใช่ไหมค่ะ ทำสื่อมาโดยตรงหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะชีวิตนี้
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
<chuckles>
ไม่ได้ทำสื่อค่ะ
ค่ะ
ชีวิตนี้ก็ถ้าอดีตการงานก็คือทำงานบริษัท
ค่ะ
ทำด้านการตรวจสอบบัญชีค่ะ ถ้าจะพูดตรง
อ๋อเป็นนักบัญช
บีอกตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ทำสื่อนะคะแต่
แล้วจับพลัดจับผลูมารับหน้าที่นี้ได้อย่างไรคะ?
ทำสื่อนี่เหรอ ก็จริงๆเราแค่อาจจะเป็นคน เอ่อ ชอบถ่ายรูป
อ๋อค่ะ
ชอบถ่ายรูป ถ่ายภาพเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เก่งนะ
ค่ะ
ก็ ก็ ก็เคยเรียนเล็กๆน้อยๆ
อืม
ถ่ายรูปพอตอนเข้ามาที่อยู่กับทางอาจารย์หมอเขียวมาอยู่มาเรียนรู้ธรรมะใช่ไหมคะ
ค่ะ
จากพ่อครูสมณะสิกขมาศจากอะไรเนี้ยบวร แล้วก็เราก็มาทำกิจกรรมเนี่ย มา มาปฏิบัติธรรมแล้วล่ะค่ะ แล้วก็พอเราไปเวลาเราไปงานร่วมปฏิบัติธรรมงานพุทธาภิเษกงานปลุกเสกพระแท้ๆหรืองานตารางกิจกรรมบุญนิยมเนี่ย อ่า พวกเราแรกๆก็จะไปร่วมฐานงานสื่อไปช่วยงานสื่อบุญนิยมเนี่ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แรกๆก็ไปช่วยฐานงานสื่อเนาะ จริงเราก็ไม่รู้หรอก เราก็ไปช่วย <laughs> ช่วยสื่อบุญนิยม จริงมันก็อาจจะมีว่าเออมันอยากเรียนรู้นะ โอ้ทำทีวีดาวเทียมทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นช่องทีวีที่อะไรนะ ไม่มีโฆษณาใช่ไหม
อืม แล้วอยู่ได้ไง?
แล้วจริงๆเออ แล้วจริงๆเราก็ไม่รู้กิเลสเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย ว่ามันอยากเรียนรู้
อยากอยากเรียนอยากเรียนรู้งานทางด้านนี้
เอ อ จริงๆมันมีโลกธรรมมีอะไรด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ แต่จริงๆเรามองว่าเราอ่ะช่วยถ่ายภาพได้ เอาเป็นว่าพื้นฐานเป็นคนถ่ายภาพ
อา
แล้วก็แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ ก็ ก็ถ่ายภาพ
อืม
จาก จากปกติไม่เคยเข้าพวกออนไลน์เลยนะ อะ สมัยก่อน Facebook ก็เล่นไม่เป็น <laughs> อะไรก็ไม่เป็น
อืม ตอนนี้เราเรา
ไม่ ไม่เชี่ยวชาญ ยังบอกว่าจริงๆแล้วยังเป็นอะไรที่เรายังค่อนข้างเราแบบไม่ได้หวือหวา
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเด็กรุ่นใหม่อะเราใช้สิ่งที่เรามีอยู่เอามาทำงานแค่นี้ค่ะ
ค่ะ อืมแต่ตอนนี้ก็
ก็เรียนรู้ไป
เราก็สามารถที่จะใช้สื่อให้มันครอบคลุมได้เป็นประโยชน์ต่อการชุมนุม
เป็นประโยชน์ ใช่ใช่
ต่อ ต่อการปฏิบัติธรรม ต่ออะไรได้อยู่แล้ว ใช่ไหม แล้วสนุกกับงานแบบนี้ไหมคะ?
ค่ะ ก็ดีนะคะจริงๆก็มันเหมือนบอกว่าโลกยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม ค่ะ
อืม การสื่อสารมันเป็นมันเป็นโลกออนไลน์ใช่ไหมที่เราจะบอกว่าการที่จะทำงานอะคือแต่ก่อนเราไม่ได้ไม่ได้มองว่าเป็นอะไรอะสื่อที่จะเอาเพราะงานเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับสื่อ
อืม ใช่
ใช่แต่ตอนนี้ถ้าบอกว่าตอนนี้รู้สึกความเสื่อมในโลกมันมีเยอะเขาก็อย่างงานอันนี้เป็นงานการเมืองใช่ไหมอะ
ใช่
ทีนี้เขาบอกว่าเขามา ก็อย่างเราเห็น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 เอ่อเอ่อคนที่อาสามาทำงานการเมืองเขามาเป็นนักการเมืองเขามาหาเสียงเขามาอะไรเงี้ยที่เขาชนะกันด้วยอย่างเงี้ยเขาใช้งานโซเชียลใช้สื่อออนไลน์ที่เป็นไวรัลกลายเป็นมันเป็นการหาเสียงอะ
ค่ะ
มันไม่ได้มันไม่ได้มาอาสาทำด้วยใจที่เสียสละจริงๆใช่ไหมมาช่วยเหลือประชาชนที่แท้จริงกลายเป็นว่ามามาหากินหากินกับงานการเมือง
อืม
แล้วเราก็ต้องเรียนรู้จากพี่น้องที่เขาแววไวในเรื่องนี้เขาเก่งอย่างเงี้ย
อืม
กลายเป็นว่าอ๋อมันเป็นการอะอะไรเนี่ยที่มัน <tsk> อะไรอะที่บอกว่าจะชนะกันอะไรอย่างเงี้ยมันแข่งกันด้วยใช้การใช้สื่อโซเชียล
อืม การใช้สื่อ Social
มันก็เลยทำให้เราต้องหัดที่จะเรียนรู้ให้ให้ตามทันคนยุคนี้เราจะอยู่แบบเดิมๆไม่ได้
อืม จริง ๆ ก็อยากให้คุณอาพูดให้กับกำลังใจกับคนที่เขา เขายังใช้ไม่เป็นอะนะ ว่าพอถึงเวลาจริง ๆ แล้วเนี่ย ตรงนี้มันสำคัญต่อการขับเคลื่อนของพวกเรา ล ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ?
อืมๆใช่ใช่ค่ะ
บอกพี่ป้าน้าอาของเราหน่อยสิว่า ต้องหัดกดไลก์กดแชร์ยังไงบ้าง
ใช่
เออ
เอามันมันเริ่มมาจากอย่างงี้เนาะอ่าเราเฟซอะเพื่อนเขาเชื่อเราก็เราก็เริ่มมี account ตัวเองก็ต้องเล่นตามเขา
อืม
พอมันมี LINE ก็ต้องมี LINE มันเป็นการสื่อสารเพราะเดี๋ยวเนี้ยคนก็ไม่ใช้โทรศัพท์แบบกิ้งก้างโทรกันใช้คุยกันทาง
อืม
LINE มันมีกลุ่มไง
อืม อืม
มันเป็นการสร้างกลุ่มได้แล้วมันก็เพิ่มเพื่อนได้ใช่ไหมคะมันก็คือใช้ social ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอะไรตอนเนี้ยยิ่งยุคนี้มี TikTok
อืม
เพื่อนเขาก็เล่นกันสมัยตอนโควิด
มี ไอจี Instagram อีกมี LINE อีก
จริงๆ ใช่ใช่เยอะมาก Twitter เนี่ยปรากฏได้มาเจอพี่พาพี่พาก็ชวนมาทำ
มี Lemon มีอา
Twitter นะก็ต้องมามาทดลองเผยแพร่ดูอย่างเงี้ยช่วยกันสร้างช่องทางใหม่ๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
จริงมันได้เห็นช่วงยุคโควิดระบาดนี่แหละยุคโควิดระบาดที่มันก็ไปไหนไม่ได้มันก็ใช้การสื่อสารใช่ไหม
ก็เลยได้สื่อสารอืม
ตอนนั้นก็อาจารย์ก็ทำพาค่ายปกติเราเป็นค่าย on-site
อืม
ทีนี้พอยุคนั้นมันมันต้องเป็นค่ายออนไลน์แล้วอาจารย์ก็พอมันปิดบ้านปิดเมืองอ่ะเราจะช่วยโลกเราจะเห็นจิตของพระโพธิสัตว์ที่ท่านทำงาน
อืม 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 อืม
ท่านต้องช่วยคนที่เดือดร้อน
ค่ะ
ท่านก็ใช้การสื่อสารนี่แหละขึ้นมา
อืม
ก็ต้องเผยแพร่ออกไปทางออนไลน์ก็ต้องได้เห็นเนี่ยมันก็เลยว่าอ๋อพี่น้องที่เขาเก่งเขาก็สามารถทำงานไปได้ก่อน
อืม อืม
ส่วนเราเราก็เรียนรู้ตามแล้วก็มันได้เห็นว่าพอคนอายุยาวอย่างเงี้ยท่านก็ไม่เป็นสื่อใช่ไหมมันก็ทำให้เออมันก็ลำบากในการที่ท่านจะมีปัญหาสุขภาพหรืออะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเออเห็นพี่น้องเนี่ยขยันที่จะแบบช่วยเหลือมันมันมันต้องช่วยเหลือกันเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาแบ่งปันสอนวิธีการจะกดไลค์กดแชร์สอนวิธีการเข้าเข้าเป็นสมาชิกในกลุ่มทั้งไม่ว่าทาง
อืม ๆ
ไลน์ ทาง Facebook ทาง YouTube ทางอะไรอ่ะ ทั้งช่องทางต่างๆ
Instagram ทุก ทุก TikTok
TikTok Instagram
มีหมด
อะไรอันนี้ อันนี้มันจะ อันนี้มันจะรู้สึกมันจะไอ้นั่นเกินไปจริงๆนะ มองเห็นแค่ว่าใช้ Facebook ไลน์ YouTube ตอนเนี้ยเราก็สามารถที่จะสื่อสารได้พอสมควร แล้วก็เผยแพร่งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของพ่อครูใช่ไหมคะ ของชาวบุญนิยมต่างๆ หรือทางจิตอาสาร่วมกับอาจารย์หมอเขียวแพร่วิถีธรรมที่อาจารย์พยายามพาทำสื่อออกไปจนวันเนี้ย จากที่เรามาใหม่ๆ คนไม่ได้รู้จักเราเลย
ไม่รู้จักเรา อา
ไม่รู้จัก
อืม ๆ
อาจารย์หมอเขียวเป็นใคร พ่อครูเป็นใครใช่ไหมคะ
อา
แล้วก็ทางคปทสปปสนี่เขาอาจจะรู้บ้าง
อืม แต่คนทั่วไปนี่แบบ
อ่า
อื้อฮือ น่ะ สนิท มาก <laughs>
ใช่ ยังไม่รู้หรือเรามาทำอะไรชุมนุมอย่างเงี้ยบางเราออกไป
อืม ๆ
เอ่อขึ้นรถขึ้นรถ
เคลื่อนไหวอา ไปดาวกระจายอา
ประจำทางคุยกับทาง เอ่อ เขาจะไม่รู้ อย่างรถแท็กซี่อะนะที่ได้คุยดู
เพราะโดนปิดกั้นน่ะโดนโดนโดนปิดกั้น
เออ เขาไม่รู้ว่าพวกนี้มาทำอะไรกันก็ได้ลองคุยกันบางท่านก็
อืม
ก็ติดตาม เนี่ยรู้สึกว่าไอ้สื่อโซเชียลทั้งหลายเนี่ย มีส่วนที่ทำให้เขาได้รับรู้เรา
มันก็มีเหรียญ สอง ด้านอะนะ คือถ้าเรา
ใช่
ถ้าเราอยู่กับมันแบบเป็นน่ะ ก็คือเราก็ไม่หมกมุ่นเอาเวลาไปเสีย เสียเวลากับเรื่องไร้สาระที่มันจะดึงเราออกไป
ใช่ใช่
ใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้ประโยชน์จากมันได้ มันก็เป็นประโยชน์นะคะ มันก็อยู่ที่เราเองก็ต้องแบ่งด้วย ใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ไอ้นี่มันจะ จะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์อะไรตรงไหนยังไงบ้าง
อ่าใช่ใช่
อย่างคุณอามองแกนนำของเราทุกคนนี่ แต่ละคนไหนลองพูดถึงพี่ตั้มเป็นไงคะพี่ตั้ม
คุณตั้มเหรอ รู้สึกว่าท่าน ท่านก็แบบ มีเลือดรักชาติมากอ่ะ
เออ ๆ ๆ
อ่ะ ก็ ก็ เอ่อ เฮดของการมาชุมนุมครั้งนี้ก็คือรักษากระบวนการยุติธรรม
อืม แล้วมา อืมแล้วพ่อท่านก็ฝากไว้ด้วย
และท่านก็
พ่อท่าน พ่อครูฝากไว้ให้มาช่วยตั้ม <laughs>
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อ่า ตามดำริพ่อครูเนาะ พอพ่อครูดำริอะไรนะ
เออ <chuckles>
พี่น้องเราอ่ะ
เออ
ก็จะทำตามดำริเพราะสิ่งที่พ่อครูพาทำรับรองไม่มีอะไรพลาดอยู่
อืม
ไม่ มันเป็นทางที่จะไอ้นั่น
อืม
เพราะเราก็เห็นแล้วความวุ่นวายในบ้านเมืองมันมีเยอะ
อือฮึ
ก็ต้องมาช่วยกัน
ค่ะ
แล้วเพิ่งยังพูดกับพี่น้องเลยว่า ทางทีมผู้นำอ่ะ ทีมตัวแทนคปท.ก็ที่ ที่จะออกหน้าก็จะเห็นว่าจะเป็นคุณตั้ม
ค่ะ
กับคุณนัทเซอร์ยิมอ่ะ
ค่ะๆอืม
สองท่านตั้มพิชิตชัยมงคลน่ะ เราฟังนะ ฟังเวลาเขาเปิดเวทีอ่ะ เขาก็จะมีไตเติลใช่ไหมอาเขาก็จะพูด
ค่ะ
เอ่อ ไทม์ไลน์มา มีโอกาสได้ไปลอง เราแบบตั้งใจฟังไทม์ไลน์นิดนึง แล้วลองฟัง แล้วก็วันนั้นก็มีความรู้สึกสองสามพอมันมีเหตุการณ์เลิก เออ คุณนัสเซอร์เขาก็พูดลักษณะหรือตั้มด้วยอ่ะ เขาพูดว่าเขารู้สึกมันไม่ใช่แล้วที่จะปล่อยให้นักโทษ คุณทักษิณชินวัตรเนี่ย
อืม
เขา เขาจะต้องรับโทษติดคุก แต่เขาเข้ามาในบ้านเมืองวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
อืม
แต่ทำไมเขาลอยนวลได้อะ
อืม
เขาเป็นนักโทษเทวดา เขาไม่ติดคุกอ่ะ มันเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
แล้วก็คุณตั้มกับคุณนัสเซอร์เนี่ยบอกไม่ได้ เขาจะต้องออกมาทำ
อืม อื
การรักษากระบวนการยุติธรรมเพราะถ้ากระบวนการยุติธรรมมันไม่สามารถดำรงอยู่ได้แล้วไม่ทำหน้าที่ประเทศไทยก็
มันอยู่ไม่ได้ ใช่ มันอยู่ไม่ได้
ถ้าจะพูดบอกว่าเรือหายหรือเปล่าอ่า
ใช่ ๆ
ถ้าพูด <laughs> อย่างนี้นะคะ
เรือหาย แล้วก็มันก็เป็นตัวอย่าง
เลย
อย่างมี สว ปลอมอีก มีปลอมวุฒิอีก
ใช่
มันเลยทำให้สังคมแบบว่า อ้าว แล้วถ้า ถ้า ถ้าเราจะให้คนนี้ออก แล้วทำไมคนนู้นยัง ยัง มันมันเลย
ใช่ มันสองมาตรฐาน double standard แล้วมันจะบอกว่ามันคอร์รัปชันไปทั้งกระบวนการนะ
อา ใช่
เราเรียนรู้มาทางโลกแล้วเราก็ทำงานมาเราก็จะเห็นนะอาตรวจสอบนี่ไม่ใช่ไม่เห็นอะไรนะแต่มันพูดไม่ได้บางอย่างนะ
เราก็รู้อยู่แล้วอาใช่ไม่เออฉันไม่เห็น อาใช่
มันก็ระบบไอ้ที่เราบอกระบบราชการไทยหรือระบบนี่แหละคือคือสิ่งที่ประทับใจเนี่ยสองท่านท่านกล้าที่จะลุยออกมาเสียสละต้องมายื่นหนังสือ
อือฮึ อา อา
คือไม่รู้อ่ะท่านมาขอทำชุมนุมเจ็ดวันแรกใช่ไหมส่งซึ่งมันก็สามารถทำการชุมนุมสาธารณะได้ไม่ผิดกฎหมายอันนี้มีพรบคุ้มครอง
อือ ๆ ๆ ค่ะ ค่ะ
เพราะท่านก็อยู่แค่เจ็ดวันแต่ว่าก็เข้าใจบางทีก็คือด้วยด้วยภูมิธรรมของท่านหรือฐานท่านท่านจะทำประมาณนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นนะคือพวกเราก็ไม่คิดจะมาถ้าไม่ใช่ดำริพ่อครูใช่ไหมพวกเราอยู่วัดแล้วก็สบายปิดเมืองก็สบายอย่างที่ว่าแต่ทำไมพ่อครูทั้งทั้งที่วันนั้นวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพ่อครูก็ไม่สบายพวกเราก็เห็นอยู่ใช่ไหมแล้วก็ยังไม่คิดว่าพ่อครูจะแบบท่านจะสสละสรีระสังขารเป็นขนาดเพราะว่าเรามันเหมือนพ่อ
อือๆ ใช่ๆเออเราไม่ได้เดือดร้อน เออๆ เวลา อาๆยังรู้สึกเหมือนกับว่า ท่านยังจะอยู่กับเรา <chuckles>
ลูกๆอ่ะ เออลูกๆอยู่กับพ่อพ่อพาทำอะไรก็ไปตามพ่อเกาะขาพ่อ
อือๆๆ อืม
เกาะเกาะขาพ่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม ๆ
ทีนี้กลายเป็นว่าพ่อครูวันนั้นมีดำริพ่อครูบอกว่าอยากไปช่วยตั้มอ่ะ
อืม โอ้โฮ เท่านั้นแหละ
โอ้โหเท่านั้นแหละก็ไม่รู้อะเรารู้แต่ว่าวันนั้นอาจารย์หมอเขียวติดต่อจิตอาสาทุกพื้นที่บอกให้ขึ้นมา
อืม
มาอย่างเดียวอ่ะมาไม่รู้ว่าเก็บข้าวของภายในชั่วโมงนึงอาคิดดูอยู่บ้านลาด
อืม เออ <chuckles>
ทีเนี้ยมันก็เลยพอเรามาอยู่ที่นี่ห้าเดือนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดวัน
อืม
วันนี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองของทางคปทแต่กองทัพธรรมเรามาร่วมวันที่สิบสองก็ลบไปอีกสิบวันก็หนึ่งร้อยหกสิบสองวันที่เราอยู่ตรงนี้นะก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันต้องมีผู้นำที่กล้านำ
ร้อยเจ็ดสิบสอง วัน อืม อือ ๆ ค่ะ อืม
ต้องกล้าตัดสินใจแล้วก็กล้าทำด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ได้รอให้อะไรอ่ะถ้าถ้าเราอยากไม่ใช่อยากจะบอกว่าถ้าเราจะเอ่อดำรงความยุติธรรม
อืม
จะเสียสละจริง
ค่ะ
จะทำเพื่อชาติบ้านเมืองจริงทำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยนะ
ใช่ๆ
เราต้องกล้าที่จะออกมายืนหยัดยืนยันทำสิ่งนี้แหละอันนี้คือสิ่งความดีแล้วก็ได้พอเห็นว่าพ่อครูน่าจะเอ่อมีดำริมีเห็นว่าถ้าเป็นแค่นี้มันพลังท่านไม่พอ
อืม อืม พอ อา
ท่านก็ต้องให้ชาวกองทัพธรรมเนี่ย
มาช่วย
ซึ่งก็ส่งตัวแทนอาจารย์มาก่อนกับจิตอาสาเนี่ยแล้วก็ค่อยๆมาเสริมกำลังอันนี้จะเป็นทัพหน้าไปก่อน
อืม
แล้วทัพหลวงก็มาช่วยมาเสริมกำลังกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ อา
แล้วเราก็เลยอยู่กันได้มาถึง
วันนี้
วันนี้หนึ่งร้อยหกสิบสอง
<chuckles>
ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันที่เรามีโอกาสจะได้พักได้ฉลองกันนะจริงๆเราไม่ได้เลิกนะ
เชฉลอง เออ อะไรเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่
จริงๆต้องบอกว่าจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นอาจารย์
แข็งแกร่งขึ้นนะคะ
อ่า อาคะ มันจะเป็นการมาเติมพลังอ่ะ วันนี้จะเป็นวันเหมือนวันฉลองนะ
อืม ๆฉลองฉลอง
ฉลองฉลองชัยก็ได้นะอา
ฉลองชัยฉลองชัยของพวกเราที่อยู่ได้ถึงขนาดนี้
ใช่ ใช่
ไม่ง่ายนะ อยู่ข้างถนนมาห้า
ใช
เดือน่เนี่ยนะคะ
ก็เนี่ยยังคิดว่า โอ้โห พวกเรานี่เก่งมากเลยนะ
โชคดี โชคดีด้วย เก่งด้วย
อ่า ถึงแม้แต่เราจะเป็นสายอึดอดทน แล้วก็อยู่ร่วมรบกันแบบไปไหนไปด้วย เราจะเห็นพี่น้องจิตอาสาเนี่ย หลายๆท่านท่านก็ไม่ได้แกร่งขนาดนี้ แต่การมาอยู่ที่เนี่ย เอ่อ ห้าเดือนกว่า เชื่อว่าพี่น้องแต่ละท่านน่ะ แกร่งขึ้น แล้วท่านก็ได้ตั้งตนอยู่บนความลำบากนะคะ
อืม
เราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็ ก็ทบทวนตัวเองนะว่าพี่น้องทางเนี้ย ที่เราอยู่ตรงเนี้ยจิตอาสาได้ฟังธรรมทุกวัน อย่างน้อยฟังการบรรยาย
นะ ทั้งทั้งจันด้วย
จากอาจารย์หมอเขียว
ทั้งจันอีก
และจากท่านจันทร์จากที่แบบบางทีอย่างส่วนตัวอย่างท่านจันทร์เองเราก็ไม่ได้ฟังนะ
อาจารย์หมอเขียวอีกอืม
ก็แต่จะเห็นว่าท่านเป็นผู้ที่นะ
ค่ะ
ท่านจะเทศนาได้เก่งให้ธรรมะ
ค่ะ
แต่พอนั่งฟังวันนั้นฟังไปนะ
อืม
ลองฟังท่านแล้วก็ท่านก็เอาคำสอนพ่อครูสโลกธรรมพ่อครูมาสอนเราอีกทีนะ
ค่ะ อืม ๆ
โอ้ ประทับใจมากเลยรู้สึกมันเป็นอะไรที่ต้องช่วยกันไม่น่าพอทางเวทีคปทเชิญท่านจันทร์น่ะ ดูท่านไม่นั่นเลยนะ ท่านแบบ
มาได้ทุกวัน
มาทุกวัน เทศสี่ทุ่มก็เทศ เห็นท่านแบบว่าโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ ท่านรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นสาระ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นประโยชน์สูงสุดที่ท่านจะต้องทำ อันนี้คืองานศาสนา
อืม อืม
งานที่จะช่วยพ่อแล้วก็สืบสานดำรงพระศาสนาตามคำตัดของพระพุทธเจ้าใช่ไหมเราต้องมาช่วยกันทั้งช่วยอย่างที่อาจารย์จะพูดเสมอนะคะ
อือ ๆ
เรามาทำสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสรู้ประเสริฐความประเสริฐอันสูงสุด
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เป็นพ่อครูสมณโพธิรักษ์พาธรรม พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าพาธรรม
เก้า ค่ะ
เนี่ยพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆพาธรรม
อืม
แล้ววันนี้เราก็จะมีอาจารย์หมอเขียวนี่แหละ
ค่ะ
ท่านก็มาพาธรรมในในยุคนี้ แล้วก็มีอาอาญาติธรรม แล้วก็ยังมีทัพหลวงจากท่านสมณะสิกขมาศ
ค่ะ
ชาวชุมชนอโศก
คอยให้กำลังใจส่งเสบียง
ใช่
ส่งอาหารนะ
ใช่ผู้ใหญ่ทุกท่านที่ปรึกษาอย่างทางทีมสันติอาแซมดิน
ค่ะผู้ใหญ่นะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาอะไรอย่างเงี้ย
อาหนึ่งพุธนะ ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันหมดนะคะ
เออ ใช่ใช่
เราก็ เราก็ยังคงแบบมั่นคงในการที่เราจะกลับมาได้อีกนะคะ โอ้โฮ วันนี้
รู้สึกบอกว่าสุดยอดแล้ววันนี้โอ้โหมีเติมพลังมาจากทุกภาคส่วนเลยนักเรียนน้องๆสัมมาสิกขา
ทุกภาคส่วน น้อง ๆ อีกสมาสิกขาใหม่
เป็นเป็นมดงานที่เอเน่นมากเลยนะเขาเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะให้เขามาทำอย่างนี้ได้ได้ง่ายๆนะจะบอกว่าใครมาที่เนี่ยเราไม่ได้จ้างมา
ค่ะเก่ง มากๆใช่ ค่ะ
แต่ถึงคุณไม่ได้จ้างมาเขามาด้วยใจแต่คุณก็ไม่ได้จะให้เขามาได้ง่ายๆนะ
ใช่
ถ้าเขาไม่ได้มีฉันทะมีความยินดีแล้วเป็นอะไรที่มันบอกว่าเราต้องช่วยกันอะ
ค่ะ
เราลูกชาวอโศกอะเรารู้หน้าที่
ค่ะ ค่ะ
รับรองถ้าเราเป่าเหมือนเหมือนถ้าเขาบอกเขาเป่านกหวีดพร้อมมา
มีเมื่อไรเออ
อันนี้ถ้าเชื่อว่าท่านสมณสิกขมาศหรือตัวแทนหรือผู้นำอ่ะ
ก็พร้อม
บอก บอกให้พวกเราช่วยอะไร พวกเราพร้อมที่จะเสียสละเสมออะค่ะคุณอา
อืมนะ โอ๊ย ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ก็ขอให้เจริญธรรม
ค่ะขอบพระคุณอาค่ะ
ยิ่ง ๆขึ้นไปนะคะสาธุๆ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ สาธุค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะ ก็เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านนะคะ นี่
ค่ะ สาธุค่ะ
ได้คุยกับทีมสื่อหน่อย แหม ไม่งั้นสัมภาษณ์